ไก่ บาดีมื้อนี้ก็เฮาก็ ไปขึ้นป่านะมื้อนี้นี่ทักกอบทักกำก็ เพิ่นก็มาขุดห้องน้ำเฮาก็สิไปป่านะ ไปผู้เดียวไปป่ามื้อนี้ก็เฮาก็ถือไม้พร้อม ไปป่านะ มันก็สิมานบ่ หลายเดือนนะเฮาบ่ขึ้นดงขึ้นป่านะ มื้อนี้เฮาก็สิขึ้นนะ มามาเอางูชีวิง งู มานทางกันถือว่า ฮอดไปท่านฮอดเชื่อนะที่ได้งูนะเพื่อไปจัดมาเอา เพื่องูสิง ยังแรง
เฮ็ดได้ได้นะ
โยจับวันนี้นะ
โอ้ มาลาย
ไงเมื่อไร ลังนี่ดูกับ
มันเข้าเข้าเงานี่บ่
ว่ามันนี่นี่รถผมนี่
โอ้ย
ใหญ่
โอ้
โลปลายได้แล้วนี่
เออโลไป
โลห้าได้โลโลสี่โลห้าได้นี่
ทำมันโหดบ่
ฮ้อนล่ะ ใหญ่ทำนี่นะฮ้อน
หลายเนาะงูนำนี่เนาะ
อืม
อ๋อฟังเลย
นี่ไปป่าท่านฮอดเชิญมาฟ้องงูนี่เฮือจัดเอามือ
อืม
ต้ม
โอเคมันบัดนี้
อืมมาเลยได้งูเลย
มันแล้วมันแล้ว
ทางกันยะในน้อยนึงนะเอาดอกเอาป่ากัน อืมนี่ก็เขามาเฮาด่านนะนะนี่ก็เฮาไปนอนน้ำหัวหน้าดอน หัวหน้าดอนเพิ่นมาเมื่อวานนี่เด้ อืมเพิ่นจะอยู่คือแคม ห้วยตีน้อยนะ มันก็มาฮอดบอนเฮาอยู่นะ นี่หัวหน้าดอนเพิ่นนอนได้คืนนึงเลย มาฮอดกับบ่เห็นเพิ่นนะหัวหน้าดอนนะ คือสงสัยเพิ่นไปหากินแหละ กับลูกกับแม่เพิ่นน่ะนะเพิ่นมาพร้อมกับโคนะ แนวกินเพิ่นก็ ต้มพอเด้เพิ่นกินเนี่ยนะใช้ต้มเควดมีไข่เห็นไข่มันนี่ มันอยู่บนนอนเหมือนกัน มีได้ เป็นมาก่อนได้ กบตัวใหญ่เต็มนะ เกมเฮาดงเฮาป่านำนี่ มาก็บ่เห็นหัวหน้าดอนเพิ่นก็ไปหากินมื้อทันมานะ วันนี้เฮาก็ไปหาเฮาดงเฮาป่านะ วันนี้เฮาเฮาดงดอนนี้นะ ดงแคมบอนนี่ พุดมาเอาไปพวกก็มีนะ เราก็หาดมขึ้นนะ แต่เราไปไปตามเลนะเลด่าน ก็ท่านได้ พ้นก็ มืดมาล่ะ นี่ก็มียับละพ้นนะ โอ้ย เฮากูเลย เฮากูนี่ มันก็คนละ โอ้เฮากูนี่โลด คือมันใหญ่เติบแลนเนี่ย แต่แรกเฮากูนี่นะ คือสิบ่เลิกไปได้ดอก บอลเฮา เล่นนะเฮากูนไหมนะ ตื้อนึงแหละ คือแค่บอลเฮาได้ แค่บอลอยู่ โอ้ ไปผู้ ไป ผู้ผมพ่อนะ กินมากินมาละ เดี๋ยว จะตรงความน้ำแล้ว เอาหันบ่ มีหูบ่ วัตพังหัน ถือบ่ได้เนาะนี่ก็ฝนตกมาแล้วสิกนาฝนมาแล้ว เฮาก็สิย่างมือบอนนะ โอ้ยฝนก็ หากินบ่ทันได้เพิ่ง ฝนก็ตกมา โอ้ยแห้งเฮาแล้วฝนก็ ตกแห้งเฮาเลยฝนก็ ก่อนก็แม่ตะโมกใบลูไม้เป็นแกงฝนก็ตก ฝนมาก็แล่นมามลัง วันนี้เราก็ไปต่อนะ ฝนก็เศร้าเลย ก็ตกเลย เนี่ยเดี๋ยวไปของนาดอนนาดอนเป็นก็ฮอนดานชาติพง อืมนางมุกก็ชักเสือไปแล้ว ได้หมูเลย โอ้ชุดเชงเลย โอ้เกมเตอร์โอ้ ไหลหมูนะ ตัวเขากระเปะเลย มิดเลยมาไล่ชุดเชงเลย เขาก็นำหามานะ แต่มาไล่กับไกลเติมนะผ่านได้มาไล่ไหน งมาดานพี่โลน ผู้มันไปนั่นแดนเฮาพุง อืม อืมมันจากกระเจิกลงมาไล่นี่ ห้อยมัน โอ้ เออพอยังไหวเลยมาเลยผ่านนี่ ผมเล่นเอาพุ่นนะ ว่ามัน หอมเลนนะ ผู้เฮาดงไปเลย เฮาไปเลยดานนี่นะ แต่พางกันไหลมาคืนบ่นอนเฮานะ นี่ลงไปนี่เขาบ่นอนเฮา โอ้มาก็มาก็นอนเลย เป็นเมยไหลเด้ หน่อไม้นะ
ของเพิ่นการหัวหน้านี่นะ
ทำไมตะโมกินอิ่มเลย
ในพานเพิ่น กินข้าวทุกคนกินข้าวมาโลกินข้าวนำเขาหน้าดอนมาเนี่ยในพานกอง เมยเลาะละลัดแรงกับมีเห็นไปเลย
มีพอผมเอา เป็นมากินข้าวแรกน้ำเดียวมัน
เห็นไปเลย ตอนแรกเมื่อยก็ว่ากินข้าวพิเศษ
น้ำให้กิน
ให้ย่างไปดูให้ให้ดูไกลกว่า จะพากันย่างเอา
เออมือฮือเถอะมาเอาลูกไม้แล้วเหมือนตอนเมย์
นุ่งใหม่ลายได้
จะพอเอาช่องทำก้อนก็พูดมันลามลงหลุมมากระจูดไผ่เริ่ม
แคมห้วยนี่นะ
อ่ะ
ลายได้ได้
ไม่ชอบนะ
อืมยังไม่ชอบตั้งหมดละเนี่ยนะ
อ่ะ อยากได้ลายผู้ฝากแกงเครือกระบะนะแห้งลายอะนะฮะ
มาได้ทุกคนกินข้าวกัน
อื่นเช้าก็อย่าฮักเชือกกระชอบ
อืม
ฮักเชือกกระชอบมือไว้ตะเฮิน
หากินไปได้ได้แกงไหม ของพ่อนกะ ห้าปูนว่าเล่นชอบปกปก
เห็นพ่อนี้ เออ
ปุ๊ดเนาะ มันเข้มบ่นำมามาไหลอืม
อยู่เฉยเลยนี่
เอามาอีก หน่อยหนึ่งมันน้อยโพดอะไร
เคาะแลมไปเลย
ได้เพราะจะกินแรงแรงนะ
อืม
ศีลพ่อบ้านมันซื้อมาเลย
เนี่ยเอาลูกไม้ให้เมื่อแกงเชื่อ
อืม
เพราะมีมีจะนางมัน
ไปหาอาจนาอยู่หันกูก็หาอาอยู่หัน
แกงไม้ชื่อ สีนก็แซ่บเลย
จะนั่งมี
นี่ล่ะ
เนื้อเอามาแกงเชื่อฮัน
จะไปเรียนมาแตะบ้านได้
บ่มีจะนั่งเอามา
อยู่บ่เอาอยู่หันจะนางบนหาลูกไม้หัน
พอดีแล้วจ้ะได้
มันเลยกระต้าก็มัน
มาฮอดก็ได้อันนี้ละต้มแล้วแล้วนะเรายังไม่มา
เมื่อแกงแล้ว
ยังเอาอยู่
เอามา
เก่งใจ
ถ้าผมไปตกกันได้อยู่แหละเนี่ย
เพราะนางใบพูดกับต้มอยู่พู ต้มจะสองอย่าง
ไม่ได้คือจริงใจ
ฝนตกมันมีแล้ว
หมอมาซื้อว่าแล้วทั้งกินทั้งห่อมือหามเลย
นี่เราบอกว่าจะโม่เอา
เอฟเกรงใจมุอีโต
เมื่อปนูนมันแกงชื่อกินหมูแซ่บเลย
อืม เดี๋ยวพ่นไปหา
อ้าวคนแกงอยู่เฮิดนะสิไม่กลับหนึ่งดีท่านนะป้องเนาะยังแขนเนาะ
หายาคนแค่นะ โอ้คือรู้ไหมกระเซ็นเนาะ
เออคือมันอ่อนก็ได้
อืม
เพราะมื้อเช้าไปฮักเจออันนี้ละเมอเมื่อใบตะเฮินเอ็ดหมอ
เมื่อบ่มืออื่นนะ
เมื่อ จกกาเมียดโหจะมีแม่นติดตีนควายไหมล่ะ
ฮึ
ว่านว่าน
โอ้กินอันตินเลย
นอนกินนอน
นี่ตินนอนแล้วเขาก็ไปก้านเลย มาเขาก็นอนงอดอยู่ เขากินข้าวจากไปก้านแล้วก็มืดเลย
โมเป็นมีใบมานอนนี่
หัวหน้าโดนกับไปกันนอนได้เป็นนาง เอาการนำทางนี้นะ มันทางไปแต่เฮาก็สิเฮาดง พบ นายพันแท็กซี่เป็นทางมาตบานนะ
ได้ได้ มามาเพราะว่าอันนั้นท่าน
เอาแล้วพอสาม
ได้
มากินเลยเพิ่นกับพงกินข้าวได้
ไปหมดแล้วนะ
ไปนายพาดไป
เชื่อช่วยอันนั้นดิจ้ะ
เอาไป
กินเลยแหละ
เอ๊ะ
ช่วยแจงดิ แจงกระซ่า กระซ่าพ้นจากนั้น
กินหมูนะมาคาบแลนนะ
มาคาบแต่ให้ปีดา
โหจุ่มมาจุ่มมันเลย
มาได้พันกองเลย
กินก้อยแล่นได้เป็น
คอยเล่นได้มามือแรกมาได้
<laughs> เป็นมารนะบ่มาร
คอยกินข้าวอีแซ่บเลยเนี่ยผ่านมานี่นะ
อืม
ก็มีโบก็มีก็ได้
โคกเพื่อนนี่อันนี้นะ
กินข้าวแซ่บกินแกงไม้มันก็อร่อย
ผมให้นะ ไม่โผล่นะ
มาเข้ามามาผ่านโอ้ก็จะได้เลย
โทษเลย
ก็ไปนะ
ปีได้รอบนี้รอบนี้
น้ำตุยนะมันนี่กะ ไปตามตุยนี่ แต่ตอนนี้มันเคยมีไก่เคยพอไก่นะตุยนะ มันเป็นปลาสะพัดได้ตอนนี้ ไรละ เกี่ยวกันนะ มันใช้ไรไก่ไปจัก มันอยู่ป่าจะพันนี่เลย แม้ในไรไก่แล้วนี่ เกี่ยวกู แม่นแล้วไรไก่แล้วนี่ เกี่ยวเกี่ยวมานะ แต่ไก่นะมันไหลนะมานะ ไรไก่แล้ว ไก่ เกี่ยวมานั่นนะ ไรไก่ตัวหนึ่งเลย โอ้มาไล่มานี่ กลับอยู่นี่ มาแล้วนี่กัน มาเฮากัน ไปดูหาดมขึ้นได้ นี่เขาไปต่อนะ การต่ออีก ไปไกลเลย อืมไกลได้ มันอยู่นี่มันก็แกกไป โอ้สองตัวหลุด ไหลปลาจะพันมันนะ ตัวนี้ใหญ่เติบนะตัวมาไหลนะ โอ้เกลียวคนนี้ มาไล่ปลาจะพันมันเลย มาไล่ก็หกปลาจะพันนะพุ่งเคอเม็ด แต่มิดละเชียงมาออกจุดเชียงเลย โอ้มันหกพอแล้วนะ ตัวใหญ่เติบไก่ตัวนี้นะ ไป ขึ้นจากเด้ มาขึ้นนี่ มันใช้เม่นนะมากินมากินหมูนี่จัก ขึ้นเม่นนั่นนี่ มาทำขึ้นเม่นละเม่นกินมากินหมู โอ้มากันนำขึ้นครับคุณนะ ปากกางกับเริ่มพาแจงเหนือนะ แจงนะทางถึงกะ แต่ทางลุงยังมืดอยู่นะ ต้องพากันสีมันมืดพ้นนะมันนี่นะ วันนี้เราก็ไปการกับแจ้งนะ แจ้งหูแจ้งตาแล้ว แต่ถ้าไปการก็ถือว่ามานอยู่นะ เอามาป่าชุนมาดงมาป่าชุนนี้กะ หาประการกันจนแจ้งเลย หากก็ไปนอนได้เฮาก็ นี่ก็ให้อยู่ให้นอนนะเฮานะเฮาไปการนี่นะ แต่เฮาไปการนี่ก็ถือว่าได้ไกลตัวนึงนะคือมันนี่ก็ ถือว่ามานอยู่ แต่เฮามาเมื่อวานก็ฝนตกเลย เฮาไปการจนแจ้งเลย อ่ะเฉพาะคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่นะ หากพักผ่อนสิก่อนนี่พักผ่อนน้อยเฮากลับไปหาเช้าต่อนะ